มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ อยู่วะ เรียบร้อยครับ อยู่ครับอยู่ เสร็จครับเสร็จมาแล้วครับ แต้มแรกครับ กลางกระบาลเนาะ ปลาคอมือนี่ กลางหัวเลยครับ ใส่สวยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับปลาช่อน หงายครับหงาย คอพี่น้องคอ โดนครับโดน มาครับมาใช่สวยครับ จำแน่ครับผม สวยครับสวย ช่อน โดนครับโดน โดน โดนครับโดน ครับใส่สวยครับ พอพี่น้องพอ เห็นแล้ว พี่น้องใส่สวยเลย โอ้แต้มแรกครับผม ว้าว แจ๋วครับแจ๋วปลาคอครับใส่แรก ปลาคอพี่น้องปลาคอมาอีกแล้ว อยู่วะ โอ้โดนครับโดนโดน โอ้ยอย่าว่าติดถวย มา สวยครับตัวนี้ ปูนว่าวะ แก้วนี่ แต้มสองครับผม ไปนะครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ดิ เพิ่นตัวนี้เห็นแต่หางนี่ ว้ายของแท้เลย พี่น้องเลย แจ๋วพี่น้องแจ๋ว เอาคอใส่เลย สมกับลงทุนเปียงครับนี่ แจ๋วครับพี่น้อง สวยงามเลยครับนี่ โอ้สายเลียนแล้วพี่น้องสายเลียนแล้วโดนครับโดน โดนโดนครับโดน ใส่สวยครับ ฮึ เกือบขาดครับ เข้าปากเลยครับนี่ พอใส่สวยครับ ไปแล้วพี่น้องคุณเลี้ยนแล้วเลี้ยนแล้วสาย อยู่ว่าดอกนี่ อยู่ครับอยู่ คนละตัววงหันได้นี่ ครับผมปลาค่อครับใส่สวย เรียบร้อยครับคอใหญ่ ใส่สวยครับน็อกมา อ่ะ สวยเลยครับนี่ เข้ากลางหลังเลยครับ น่าจะประมาณโลครึ่งนะครับนี่ เรียบร้อยครับโดน ใส่สวยครับ ช่อนปลาช่อนปลาคอ นี่ก็ใส่โลกันครับนี่ ครับผมขออยากเก็บปลาครับผมพี่น้องปลาคอใส่สวยแต้มสองครับผมใส่โลครับ